ค่ะ แล้วจะมีการเสนออะไรเพิ่มเติมไหมคะในส่วนของสาธารณสุขอะ
ก็คงมีเสนอรายงานสถานการณ์แล้วก็ เสนอในเรื่องของมาตรการตรงไหนที่ เราจะสามารถผ่อนปลนได้ก็ อย่างเรื่องร้านอาหารก็ได้ข่าวว่าจะมีการขยับไป เป็น5 ทุ่มนะแต่เหล้ายังขายไม่ได้ ก็ตรงไหนเราทำได้เราก็รีบทำนะครับ สาธารณสุขก็พยายามไปรวบรวมข้อมูล ทั้งหมด แล้วก็รายงาน เสนอศบคเป็น ฝ่ายสนับสนุนในการออกมาตรการต่างๆ
วัคซีนนี่ที่จะมาล็อตแรกนี่คือ
ก็
ยังคงตรงเวลาอยู่
เดี๋ยว วัคซีนตอนนี้ก็ พยายามติดต่อกับทุกๆเจ้าอะตรงไหนที่ได้มาก่อนมาใช้ในช่วง ก่อนที่ จะถึงเดือนมิถุนายนถ้าเราจัดหาได้เราก็พยายามจะเอามาให้เยอะแต่มันมีขั้นตอนเยอะมันมีเรื่องของ เอกสารเรื่องของการขึ้นทะเบียน ไม่ได้ติดทางเราหรอกบางทีติดทางต้นทาง ประเทศผู้ผลิตเขายังขึ้นทะเบียนไม่ได้อะไรทำนองนี้ นี่ก็กำลังกังวลอยู่เรื่องที่ EU เขาจะจำกัด ไม่ให้ มีการส่งวัคซีน
ค่ะ
ออกมานอกเขต EU ใช่ไหม ก็ต้องพยายามเจรจาอยู่ แต่ส่วนของเราเราได้ทำทุกอย่างหมดแล้วไอ้ที่ ถ้ามันจะเป็นปัญหานะมันเป็นปัญหานอกเหนือการควบคุมของเรานะ
แล้วมันจะทำให้ล่าช้าลงไปไหมอะคะ
ก็ จริงๆแผนปกติ วัคซีนเราจะพร้อม ในเดือนมิถุนายนนะครับ ตามที่เราได้ สั่งกับแอสตราเซเนกาไว้จริงๆแผนก็คือจะเริ่มฉีดในเดือนมิถุนายน แต่ว่าในขณะเดียวกันก่อนถึงเดือนมิถุนายนถ้าเราสามารถจะหา วัคซีนที่ ส่งมาถึงประเทศไทยได้เราก็ใช้ทุกวิถีทางในการเจรจา บางทีวันนี้ได้พรุ่งนี้บอกติดปัญหาแล้วใช่ไหม ไอ เอกสารของเขาไม่ผ่านบ้าง หรือว่าเขาออกกฎเกณฑ์ใหม่อย่าง EU อย่างนี้บ้างก็พยายามจะ ให้ คนที่เกี่ยวข้องเนี่ย ได้พยายามเจรจาหาข้อมูลให้มาก แต่ขณะเดียวกันตอนนี้ดีที่สุดก็ใส่หน้ากากนะครับล้างมือ เว้นระยะห่าง
ค่ะขอบคุณ
โอเคขอบคุณครับ